สวัสดีครับ CK การช่างอยุธยานะครับ วันนี้มีโอกาสได้ส่งงานนะครับ ปาเจโร่สปอร์ตนะครับ สองพันสิบสี่ นะครับ เคฟล่าหน้าดำนะครับ ชิ้นส่วนกระจังนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ที่เป็นสีบอลเงินนะครับ เก็บ เป็นเคฟล่านะครับ เคฟล่าตัวนี้เป็นในส่วนของ ออกสีดำทองนะครับ ก็หล่อไปอีกแบบนะครับ CK การช่างนะครับ ย้ำนะครับ เคฟล่าลายไม้ มีให้เลือกมากกว่า สิบสอง สีนะครับ ต้องการแบบไหนจัดให้นะครับ โดดเด่น แบบไหนนะครับ ดำดุ แดงโดดเด่นนะครับ จัดให้นะครับ ตัวนี้ลูกค้า request มาเป็นในส่วนของ โลโก้ยึดตัว มาสเตอร์เดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็นลิ้นกันชนนะครับ ตัว สองพันสิบสี่ นี่จะเป็น รุ่น limited นะครับ รุ่นเดียวนะครับ นี่ครับ หลายๆคนแปลงหน้าก็จะเน้นเล่นตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้เป็นเคฟล่าดำทองนะครับ ที่ แจ้งไปนะครับ ลูกค้า request มานะครับ จัดไฟตัดหมอกนะครับ ลิ้นกันชนหน้านะครับ กระจังนะครับ คันนี้ก็ทำมาหลายรอบนะครับ ทำภายในด้วยนะครับ ห้องเครื่องนะครับ การปัดน้ำฝนรางน้ำฝนนะครับ จัดหมดนะครับ ครอบกล่องเฟลครอบแบตนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ request ในส่วนของ ต้องการ เคฟล่าหน้าดำมาอย่างนั้นนะครับ CK การช่างจัดให้นะครับ ต้องการตรงไหนนะครับ ส่วนไหนจัดให้แกมแรมๆนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ ดูเพลินๆนะครับ สองพันสิบสี่ นะครับ กระจังนะครับ หลายคนถามว่า ตัวนี้ แต่งไปแล้วจะออกเป็นแนวไหนนะครับ ยังไงนะครับ ตัวนี้ก็ ตัวท็อปก็จะเป็นตัวที่มี daylight นะครับ ตัวไฟตัดหมอกนะครับ CK การช่างนะครับ มีของพร้อมติดตั้งนะครับ step นี้มีของพร้อมติดตั้งเลยนะครับ หล่อไม่ต้องรอนานนะครับ ของแท้เคลือบเคฟล่านะครับ ติดตั้งใช้เวลาไม่นานนะครับ เมียไม่โทรตามก็ได้กลับบ้านแล้วนะครับ ส่วนมากจะเสียเวลาตรงลูกค้า เลือกนะครับ แบบไหนสีไหนลายไหนนะครับ มาถึงร้านเลือกไม่ถูกนะครับ ก็ทางร้านก็ ก่อนติดตั้งนะครับ ก็ เอาชิ้นงานนะครับ เคลือบเคฟล่านะครับ สีสันลวดลายต่างๆนะครับ เอามาให้เลือกนะครับ เอามาเทียบนะครับ ให้ถูกใจกันไปข้างนึงนะครับ ต้องการแบบไหนจัดให้นะครับ เคฟล่าก็มีหลายแบบนะครับ CK การช่างเคฟล่าลายไม้นะครับ ย้ำนะครับมีมากกว่า สิบสอง สีนะครับ ที่สำคัญครับหล่อไม่ต้องรอนานนะครับ ติดตั้งใช้เวลาไม่นานเมียไม่โทรตามก็ได้กลับบ้านแล้วนะครับ ตัวนี้ ปาเจโร่สปอร์ต สองพันสิบสี่ นะครับ โฟกัสที่ ตรงนี้เลยครับ หน้าดำทำดุว่างานลูกค้า request มาจัดให้หน่อยครับหล่อๆแจ่มๆครับ ย้ำนะครับ แนะนำ สไตล์การแต่งได้นะครับ แต่ว่า เคฟล่าโทนสีต่างๆ ลูกค้าต้องตัดสินใจเองนะครับ ต้องการแบบไหนนะครับ จะได้ถูกใจกันไปนะครับ ก็ ติดตั้งใช้เวลาไม่นานนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จก็ กลับบ้านหล่อๆนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อก็เข้า Google YouTube Facebook นะครับ พิมพ์ได้เลยนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ เราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่ายนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ